สวัสดีครับทุกคนวันนี้เฮียจะพาไปนะครับลุ้นทองนะครับผมกับ my AIS นะครับก็ตอนนี้นะครับสำหรับผู้ที่ สมัครใช้นะครับแอปพลิเคชัน my AIS นะครับตอนนี้สำหรับใครที่เติมเงินผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน my AIS นะครับทุก100 บาทจะได้รับ1สิทธิ์ลุ้นนะครับทองนะครับผมก็หมดเขตสิ้นเดือนวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ลุ้นทองเติมเงินด้วยได้ลุ้นทองด้วยนะครับก็ มาดูกันนะครับวิธีการจะทำยังไงก็ใช้วิธีการเติม เงินผ่าน my AIS นะครับเดี๋ยวเฮียจะทำให้ดูนะครับผม ขั้นแรกนะครับเข้าไปที่ my AIS ก่อนครับ หลังจากนั้นนะฮะให้เราล็อกอินนะครับด้วยหมายเลขของ AIS นะครับเฮียก็จะล็อกอินเข้าไปนะครับผม ขอรหัส OTP ครับ0486 นะครับ โอเคครับเราเข้ามาแล้วนะครับก็ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นมีบอกว่ายอดเราเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไปที่นะฮะ การใช้งานนะครับ บริการนะครับเติมเงินอันนี้เห็นไหมฮะเติมเงินเป็นเพิ่มเติมนะครับ3ขีดที่อยู่ ด้านล่างขวานะครับก็จะเป็นมาหน้านี้ก็จะเป็นเติมเงินนะครับให้เรากดไปที่เติมเงินครับ มันจะมีขึ้นมาเติมระบุหมายเลขเติมเงินให้เราระบุหมายเลขนะครับก็ระบุหมายเลขของเครื่องนี้ของเบอร์นี้เลยก็ได้ครับผมถัดไป เติม100 บาทนะครับให้เลือกจำนวนเงินก็คือขั้นต่ำ100 บาทนะครับถ้าเติมต่ำกว่านี้ก็จะไม่ได้1สิทธิ์ลุ้นนะครับหรือเติมมากกว่านี้ก็ได้1สิทธิ์ลุ้นนะครับก็เติม100 บาทไปเลยนะครับ กดเข้าไปถัดไปครับ หลังจากนั้นนะฮะให้เลือกว่าเราได้ผูกกับบัญชีธนาคารไหนหรือเปล่าถ้าเราผูกกับบัญชีธนาคารไหนแล้วนะครับก็เลือกธนาคารนั้นนะครับในเครื่องเรานะครับก็แต่ถ้ายังไม่มีของเฮียเนี่ยตอนนี้คือเฮียผูกกับบัญชีของ Rabbit Line Pay นะครับเฮียก็จะเลือก Rabbit Line Pay นะครับผมกดถัดไปครับ หลังจากนั้นนะฮะมันจะลิงก์มาที่ LINE ของเรานะครับในเครื่องนะครับผม ก็จะบอกว่าให้เรา ชำระเงิน100 บาทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็บอกว่าในกระเป๋าเงินเราเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะครับ Rabbit Line Pay ของเรามีอยู่150นะครับก็ หลังจากนั้นนะฮะเราก็เติมไปเลยนะครับเราก็มันจะมีบอกว่าเงินกระเป๋า Rabbit Line Pay เรามีอยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้ามันพอนะครับเราก็ กดชำระเงินเลยครับ กดรหัสนะฮะผ่านที่เราเคยตั้งเอาไว้นะฮะนี่คือก่อนที่เราจะสมัครรับบิล LINE Pay เนี่ยเราจะต้องตั้งรหัสผ่านก่อนในการจ่ายเงินทุกครั้งนะฮะต้องจำให้ได้นะอันนี้ไม่ใช่เป็น OTP นะเราต้องเป็นคนตั้งรหัสเอาเองนะครับก็เดี๋ยวเฮียก็จะ กดรหัสนะครับ พอเข้ามาหน้านี้เสร็จก็บอกว่าชำระเงินหรือเปล่าบอกโอเคเราชำระเงินนะครับ โอเคครับ ก็จะบอกว่าเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับผม ก็กดตกลงนะครับตอนนี้ เติมเงินเรียบร้อยนะครับโอเคตอนนี้ก็จะบอกว่าผ่านรับบิล LINE Pay เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่หมายเลขอะไรนะครับขอบคุณที่ใช้บริการจ่ายบิลเติมเงินทุก100บาทได้รับ1สิทธิ์ลุ้นโชคหล่นทับ กับ แอป my AIS ทุกเดือนเพิ่มเติมตุ๊ดๆๆนะครับ Lucky Deal สำเร็จจบนะครับผม ก็ตัวนี้นะฮะก็จะมีบอกไว้นะครับว่าเติมเงินเท่าไหร่นะครับหรือว่าตรงกระสั่นกระดิ่งข้างบนนะครับที่จะมีกระดิ่งข้างบนเนี่ยกดเข้าไปนะครับแล้วก็มันจะมีเหมือนข้อความเข้ามานะครับลุ้นทองรัวๆนะครับอันนี้กดเข้าไปเลยนะครับก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาว่าลุ้นทองรัวๆทุกเดือนจ่ายบิลหรือเติมเงินนะครับที่แอป my AIS นะครับทุก100บาทรับ1สิทธิ์ลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า 1,600,000 บาทนะครับวันที่1มีนาถึง31พฤษภาคมนะครับรางวัลที่1นี่จะเป็นทองหนัก10บาทนะครับรางวัลละ 267,000 นะครับจำนวน1รางวัลรางวัลที่2นี่ทองหนัก2สลึงนะครับรางวัลละ 13,425 บาทนะครับจำนวน20รางวัลต่อเดือนนะครับรวมมูลค่า 1,600,000 บาทนะครับสำหรับคนที่สนใจที่จะลุ้นโชคกับ MyAIS นะครับก็สามารถทำตามที่วิธีการที่เฮียบอกได้นะครับหรือจะผูกกับหมายเลขบัญชีอะไรก็ได้นะครับผมก็ ขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขในการเติมเงินนะครับแล้วก็ได้ลุ้นรางวัลด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับสวัสดีครับ